บลั้นซ์โรเซ่ ซอฟต์เจลคอลลาเจน ร่างกายมนุษย์คอลลาเจนเป็นส่วนประกอบหลักในเนื้อเยื่อ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและความยืดหยุ่นให้แก่ผิวของเรา จึงได้คิดค้นสารสกัดเกรดพรีเมียมที่นำเข้าจากต่างประเทศ เพื่อมาแก้ไขปัญหาสุขภาพผิวให้แก่ทุกคน ให้เผยผิวกระจ่างใส เรียบเนียน ลดรอยเหี่ยวย่น ปกป้องผิวจากแสงแดด ป้องกันการเกิดฝ้า ลดกระ จุดด่างดำ ช่วยลดการเกิดสิว และสามารถลดอาการปวดข้อกระดูกได้อีกด้วย และเรายังเลือกใช้เจลาตินเปลือกซอฟต์เจลเกรดพรีเมียม ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ผลิตในโรงงานที่มีเทคโนโลยีทันสมัย และได้มาตรฐานสูงสุดพร้อมสารสกัดที่มีคุณสมบัติโดดเด่น ที่ทำให้สุขภาพผิวดีขึ้นและแข็งแรง คอลลาเจนไดเปปไทด์มีโครงสร้างของคอลลาเจนเรียงต่อกันเพียง สอง ตัวเท่านั้น จึงทำให้โมเลกุลมีขนาดเล็กมาก เฉลี่ยเพียง สองร้อย ดาลตัน และไม่ถูกย่อยที่กระเพาะอาหาร แต่จะถูกลำเลียงและดูดซึมที่ลำไส้เล็กเข้าตรงสู่เซลล์ เซลล์ผิวหนัง เซลล์กระดูก และเซลล์กระดูกอ่อนได้ดี ทำให้ได้ผลลัพธ์บำรุงผิวพรรณและเรื่องกระดูกได้อย่างตรงจุด เห็นผลลัพธ์รวดเร็วขึ้น สารสกัดเมล็ดองุ่น เมล็ดองุ่น มีสารโอลิโกเมริกโปรไซนานิดีน หรือ โอ พี ซี ช่วยปรับสมดุลของเหลวในร่างกายให้คงที่ เสริมสร้างความแข็งแรงของคอลลาเจน ทำให้ผนังของหลอดเลือดฝอยแข็งแรงขึ้น และมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องผิวจากการทำลายของรังสี ยู วี น้ำมันรำข้าว ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอวัยและลดริ้วรอยได้อีกด้วย ในน้ำมันรำข้าวมีสารสควาลีนที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้น ผิวนุ่ม และมีความยืดหยุ่น สารสกัดสาหร่ายสีแดง แอสตราซานทิน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีผลทำให้ทำลายเซลล์ที่สามารถนำไปสู่การออกซิเดชันและอาจนำไปสู่ริ้วรอยก่อนวัยของเซลล์ บลั้นซ์โรเซ่ได้รวบรวมสารสกัดที่ช่วยแก้ไขปัญหาผิวในทุกด้าน ไว้ในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมรูปแบบซอฟต์เจลที่ง่ายต่อการรับประทาน เมื่อเรารับประทานตัวสารสกัดภายในซอฟต์เจลจะแตกตัวออกฤทธิ์ได้ ทำให้ร่างกายดูดซึมสารเข้าสู่เซลล์ได้ไวยิ่งขึ้น เพื่อผลลัพธ์ที่ชัดเจน บลั้นซ์โรเซ่คอลลาเจน ความแข็งแรงและสุขภาพผิวที่ดีต้องบำรุงจากภายใน